มีคุณหมอมาดูแล แม่เป็นไข้หวัด คุณหมอจะช่วยแปะพลาสเตอร์ให้
Mor.
อย่า โอ้ยตาย
Den her, der.
โอ้ย หมอข้อยแกะพลาสเตอร์บ่ได้
Turn on. Den her.
อ่า เออ โอ้ย เย็นเย็น โอ้ย คอนคอน
Så,
โอ้
så,
ย
til Magnus en hat op.
หนอ ซ่อนวะ แหงนหน้าขึ้นแม่ว่าซั่นวะ โอ้ย จิแม่นกรรมนี้ตามสนอง ยามเพิ่นเป็นไข้ ยามเพิ่นเป็นไข้ เอาติดให้เพิ่นเดะ
Se nu, se nu,
เพิ่นเลยเห็นว่าหายใจ
se Magnus hat.
บ่ออกเป็นไข้หวัด
Se nu, Toter Stak.
ฮุลา
Se nu, ja, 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 se monster.
เนาะ โอเค
Toter Stak, monster.
อ๋อ
Run, ja, ja, ja.
ไอ โอเค Kan du vende om sådan?
Se nu, sort. Se nu, sort. Se nu, Toter Stak, så.
Nå.
Se nu, se ja, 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 right.
Og vend om, så vend om den vej. Okay. Det er om den vej.
Øh,
Hula. Uha.
den her.
Ja, okay. ติดพลาสเตอร์แล้วสิได้เป็นซูเปอร์แมนว่าซั่นโอ้ย
Og mor,
ตัวกันดินี่
øh, mor. Så.
เพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เอามาแปดไข้หวัดนี่
Hmm.
เพิ่น เอาไข้หวัดมาแปดแม่เอา อย่าเห่าติล่ะลูก แม่สิเห่านำ
Ja.
อู้ย เตรียมยามาให้กินบัดนี้
Og kender mere for nu.
<coughs> ที่แดจัสติน พาโรดีนอีกมัว
Øh.
ที่แดจัสติน อีกมัวสะพูดอีคูลสแกบอะ
Nej, til nu, til morgen, til nu, til nu, varm, til nu.
พุ่น
Nej,
แม่เป็น ไข้ว่าซั่นว่าแม่ต้องกินยานี่ดิที่จัสตินสแกตได้อีกมัวจัสติน
der, den er mors. Til Mekko.
เออ แมงกอก อยากกินติฮะ อยากกินแมงกอก
Nå. Hvem?
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นยายเฒ่า เห็นนั่นยายกินแมงกอก กับพี่เปิ้ลกินแมงกอก
Nå, svim.
อยากกินแมงกอกพะนะ เห็นพี่จัดเล่นน้ำบาดนี้อืม
Nå, se nu, svim.
แฟนพันธุ์แท้เดะนี่ แฟนพันธุ์แท้พี่จัด
Der svim.
ยาสวีม เปิดเบิ่งเอื้อยแล้วก็อยาก
Hvem?
แม่แม่แมงอันนี้อยากว่าซั้น
Nå. Det er Babos.
เออ เบกพูส โอ้ย
Og lov til Babos. Der.
Kan du se det แมงกอก
Ej. Ah.
Kan du se แมงกอก
Mækker nej tak til Babos.
Nå bækbus. Vil du ikke spise แมงกอก
Nej, Biser Babos.
โอเคสิกินปลาหมึกวันนี้เช้ากินแมงแล้วเพราะว่าฟันสลายอยู่ ไกลโพด
Ej, ej.
<laughs>
Åh nej. Sker Babos.
เอาล่ะ